ขอเจริญในธรรม วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจ ในเรื่องการอุทิศและแผ่เมตตา ว่ามีความสำคัญอย่างไร การอุทิศและแผ่เมตตานั้น เรา จำเป็นที่จะต้อง ทำบ่อยๆ ฝึกฝน ให้จิตรู้สึก มีเมตตาตลอด เมื่อเรามีความเมตตา จิตก็เริ่มที่จะ มีการอยากจะให้ การให้นั้นก็คือการอุทิศ ก็เรียกว่าให้โดย นามธรรม ก็คืออุทิศ ในความดี ที่เราได้กระทำมาต่างๆนั่นคือการ ให้แบบ นามธรรม การให้แบบรูปธรรม ก็คือการให้ทรัพย์สินสมบัติภายนอก ที่เราหามาได้ สองอย่างการให้นี้เนี่ย ก็คือการ อุทิศ ซึ่งเริ่มมาจากความเมตตา ความเมตตานั้น เป็นสิ่งที่ จะย้อนกลับมาหาเรา โดยเป็นกำแพง รัศมีที่จะคอยคุ้มครองเรา ไม่ให้สิ่งชั่วร้าย สิ่งอันตรายต่างๆเข้ามาถึง บริเวณ จิตเราก็ดีบริเวณร่างกายสังขารเราก็ดี พลังแห่งความเมตตานี้เนี่ย จะมีความยิ่งใหญ่และ อานุภาพมาก ความเมตตา สามารถที่จะทำให้เราบรรลุแห่งมรรคผลขั้นสูงสุด เพราะฉะนั้นเรา ทุกคน จะต้อง มีจิตที่เมตตาเริ่มต้น และก็อุทิศ ความดี ให้แก่ผู้อื่นโดยรูปธรรมก็ดีนามธรรมก็ดี ทีนี้การอุทิศ ก็จะมีวิธี ในแต่ละ อย่างไม่เหมือนกัน อย่างเช่น อย่าง หยาบ เขาเรียกว่าเรื่องกายภายนอกสิ่งของ ที่เรามีแล้วเรา ให้คนอื่น ที่เหมือนกับการให้ทานนั่นแหละแต่นั่นก็คือการอุทิศ ให้แก่ ผู้ที่มี กายหยาบ แต่ถ้าเราใช้คำพูด โดยการบอกกล่าวอันความดี ที่เราได้กระทำ ส่งให้แก่ผู้ ที่เป็นญาติก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้ว เราเรียกว่า นามธรรมนั้นให้กับกายละเอียด เพราะนั้นเราจำเป็น ที่จะต้อง อุทิศหรือการให้แบบนี้ อยู่เรื่อยๆ พลังของการอุทิศการให้นั้นเนี่ย ก็จะ ได้ตอบโดยการ ที่เขา จะให้เรา โดยที่เราไม่ต้องไป คิดหรือหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากผลตอบแทนนั้น แต่โดยความปกติแล้วเนี่ย ผู้ที่ได้รับ ไม่ว่ากายหยาบก็ดีกายละเอียดก็ดี พวกนี้จะมีจิต ขึ้นมาทันที แม้ในขณะนั้น ยังไม่มีโอกาสที่จะให้กลับ แต่จิตเขาจะคิดทันทีว่าเขาจะต้องให้อะไรตอบแทน นั่นเป็นพลังงาน ที่จะย้อนกลับมาหาเรา ยิ่งความเมตตาด้วยแล้วเนี่ย เราต้องยิ่งเจริญ มันก็จะมีอานุภาพอย่างที่กล่าว ก็มีตัวอย่างให้เห็นว่า ในอดีตหลายชาติที่ผ่านมานั้นเนี่ย ได้มีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งมีคนในหมู่บ้านก็ ไม่มากนัก ก็มีผู้นำหมู่บ้าน ที่ไม่ค่อยจะ มีศีลธรรมเท่าไหร่ แต่มีหนุ่ม อยู่คนหนึ่งซึ่งมีจิตใจดี และก็มีเพื่อนที่สนิทอยู่กลุ่มหนึ่ง หนุ่มคนนี้เนี่ย ก็คอย บอกกล่าวเพื่อนในการทำความดีการช่วยเหลือสังคม ทำความดีทุกอย่าง ขุดบ่อบ้างทำศาลาหาช่วยกัน แล้วก็ พยายามกระจายให้ทุกคนนั้น ในหมู่บ้านนี้เนี่ย ได้มีศีล ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนการทำความดีนั้นเนี่ย ก็ มีคนไม่ชอบใจ เพราะแน่นอนเมื่อเราทำความดีแล้วเนี่ย ก็จะมี สิ่งที่เราจะต้องพบนั้นอยู่สองอย่างสองกลุ่มด้วยกัน หนึ่งก็คือคนที่ยินดีกับเราส่งเสริมเรา สองก็คือคนที่ไม่ชอบเราไม่ส่งเสริมเราแล้วคอยขัดขวางเรา นี่เป็นเรื่องปกติของ มนุษย์โลก แน่นอนเมื่อชายคนนี้ ทำความดีอย่างนี้ผู้ที่ไม่ชอบก็ ต้องหากลอุบายหาวิธีที่จะ แกล้งเขา และคนที่ไม่ชอบเขานั่นก็คือผู้นำหมู่บ้าน ถือว่าผู้นำหมู่บ้าน ผู้ที่มีอำนาจที่สุด ก็ใส่ร้ายป้ายสี ให้ผู้ชายคนนี้นั้นเป็นโจร เป็นผู้ร้าย จนเรื่องราวกล่าวไปถึง ผู้ที่มีอำนาจในบ้านเมือง ก็เชื่อ ในสิ่งที่ ผู้นำหมู่บ้านนี้ ได้กล่าว ก็เลยส่ง ทหารส่งคนมาจับกุม และสมัยก่อนนั้นเนี่ย ใครเป็นโจร ก็จะบทลงโทษที่ค่อนข้างหนัก นั่นคือต้องประหารชีวิต แต่การประหารชีวิตสมัยก่อนนั้นเนี่ย ใช้ช้างเหยียบบ้าง ฝังลงไปใน ดิน แล้วเอา ฟางเผาคือให้ล่อแต่ ศีรษะ แล้วก็เผาทิ้งบ้าง นี่คือการประหารผู้ที่ทำผิด ทีนี้ของชายนี้เนี่ย เมื่อได้ความตัดสินแล้วว่าเขาเป็น ผู้ร้ายจริงๆโดยจากความใส่ความของ ผู้นำหมู่บ้าน แต่ในการประหารชีวิตหรือฆ่าเขานั้นก็จะใช้ช้าง เพื่อเหยียบ ให้เขาได้ตายไป แต่ด้วยที่เขามี จิตเมตตา แผ่เมตตาอยู่ตลอดเวลา ให้กับช้างนั้น การที่เราแผ่เมตตานั้น แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็จะมีความรู้สึก ช้างตัวนั้นเมื่อ เพชฌฆาตหรือเจ้าของช้างนั้น มีคำสั่งให้ เหยียบชายคนนี้เนี่ย สั่งอย่างไรแม้ช้างตัวนั้นเนี่ยไม่เคยเลยที่จะขัดคำสั่งเจ้านาย แต่มาวันนี้เนี่ย ขัดคำสั่ง ใช้เท่าไรเขาก็ไม่ กระทำ เพราะได้ความเมตตา พลังเมตตา จากชายคนนี้ ช้างนั้นก็จะหยุดนิ่งไม่ทำตามคำสั่ง จนมีความสงสัย โดย ผู้ที่สั่งการ ฝ่ายบ้านเมือง เมื่อเขาเห็นถึงความผิดปกติ ก็เลยได้สอบสวนใหม่ พอสอบสวนใหม่จึงได้ความว่าอ๋อ ผู้ชายคนนี้เป็นคนดีต่อสังคม ความดีนั้นมีอยู่จริงแม้แต่สัตว์ก็ ไม่คิดที่จะทำร้าย เมื่อความนี้แตกขึ้นมา ฝ่ายใส่ร้าย หรือผู้นำหมู่บ้านนั้นก็ถูกลงโทษแทน ส่วนผู้ชายคนนี้ก็ได้ประกาศให้เป็นผู้นำหมู่บ้าน ช่วยเหลือสังคม นี่คือความดี ที่ทำนั้นถึงแม้จะทุกข์ทรมาน รับผลที่ไม่ดี แต่ผู้ชายคนนี้เขาไม่เคยท้อ เขายังตั้งมั่นในความดีเหล่านั้น เพราะนั้นเราทุกคนก็เหมือนกัน เวลาภัยพิบัติหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้น เราอย่าได้ท้อแท้ในความดี เพราะอย่างไรแล้วความดี ก็ต้องชนะ แต่ความดีนั้นต้องอดทน กว่าเราจะได้ผลนั้น และนี่คือกาม ที่แผ่เมตตา พลังแห่งความเมตตานั้นมีมากมาย นะวันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรซึ่งเวลาก็มาก เพราะฉะนั้นต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ วันนี้ก็ถือว่า เป็นแง่คิดก็คิดให้ทุกคนได้เอาไปปฏิบัติ แม้ในเรื่องราวที่ ยกตัวอย่าง ก็ต้องขอให้ทุกคนนั้น จงเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงในหลัก ธรรมชาติต่างๆขอให้พวกเธอนั้นจงพ้นจาก วัฏสงสารพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ เข้าสู่แห่งความสุขอันคงทนถาวรและยั่งยืน ซึ่งมีที่ที่เดียว นั่นคือนิพพานหรือสุญญากาศ ขอให้พวกเธอจงสำเร็จรู้แจ้งในธรรมเหล่านี้เจริญธรรม